เอาละฮะกลับมาพบกับ Kingdom Rush กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามแล้วเนาะ ไปเริ่มกันเลยครับผม วันนี้เราจะเริ่มที่ฉากที่สี่แล้วนะครับ ไป อ่ะย้อนอดีตหน่อยนะครับ คราวที่แล้วเราเลือกฮีโร่ไป เราปลดล็อกฮีโร่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็เลือกฮีโร่ตัวนี้นะครับ HackSaw โอเค อ่า อ่า ด่านนี้เขาบอกว่าเราสามารถอัพ tower ให้เป็นเลเวลสามได้แล้วนะครับ ก็ประสิทธิภาพก็จะรุนแรงขึ้น แต่ว่าแลกมากับค่าใช้จ่ายที่สูงลิบนั่นเองนะครับ โอเค ไหน ดูซิมีอะไร อ๋อ ฮีโร่ก็เพิ่มเลเวล แล้วก็มีเลือด มี เอช พี แสดงอยู่นะครับ เราสามารถบังคับฮีโร่ไปนู่นมานี่ได้ ตอนคับขันก็ฮีโร่ไปบังศัตรูได้เนาะ อ่า วิเคราะห์หน่อย อ่า ด่านนี้มีทางเข้าหนึ่งทางเท่านั้น แต่ว่ามันแยกออกเป็นสองซอยได้ เราก็คงต้องสร้างไว้สอง สองข้างเลยเนาะ แล้วก็จุดวิกฤตที่ห้ามศัตรูผ่านก็คือมีจุดเดียว จุดที่ฮีโร่ยืนอยู่นี่เองนะครับ เดี๋ยวฮีโร่มายืนขวางตรงนี้เลย แต่นี้มีตังอยู่ห้าร้อยยี่สิบเลยนะครับ ตอนเริ่มต้น ลืมดูว่ามีอะไร
Archers ready?
กอบลินกับออค กอบลินกับออคเหมือนกัน อ่ะ นี้
Might and magic.
อย่างนี้ อย่างนี้
Bullseye! Like a charm.
พอกัน อ่ะ แบบนี้ ก่อน
For honor and glory!
โอเค เริ่มเลย กอบลินมาก่อนนะครับ น่าจะสบายๆแล้วมั้ง อันนี้ต้องถอยมาหน่อย
For the king! Freedom!
อ่า ออกมาละ เดี๋ยวเราอัปเกรดอะไรสักอย่างหนึ่ง ฮีโร่เราก็ช่วยเหลือดีมาก
I put a spell on you.
อัปเกรดสักหนึ่งที
Reinforce!
ยังไหวอยู่ สบายสบายเรียกมาต่อได้เลย โอ้ ไม่ได้ดูว่าอะไรจะมา ฮีโร่เราขันแข็งมากครับ โอเค อัพเวทได้
Light and magic.
เฮ้ย ไอ้นี่มันตัวฮีลนี่นะ ปุ้ม
Dodge this!
โอเค ศัตรูมันเริ่มหลุดแผงป้องกันเราไปได้แล้ว เดี๋ยวเราต้องเริ่มสร้าง tower อันต่อต่อไปละ
Freedom!
เริ่มได้ยินเสียงหมาป่า เดี๋ยวจะต้องมา ไหวอยู่นะ ไหวอยู่นะ ไหวอยู่เรียกเลยนะ ด่านนี้มีสิบสามเวฟครับ อ่าละ
Archers ready?
เดี๋ยวว่าจะขายธนูตรงกลางเนี่ย เปลี่ยนเป็นระเบิดดีไหม เดี๋ยวลองดูก่อน มาแล้ว ไอตัวฮิวมาแล้ว
Reinforce!
ธนูเวลสาม
Bullseye!
ยิงรัวขึ้น แรงขึ้น ศัตรูตัวใหม่ แบนดิต นะครับ เดินเร็ว แล้วก็ damage แรง แล้วก็หลบ หลบโจมตีใกล้ได้เหมือนหมาเลย โอเค โจมตีใกล้ก็คือการโจมตีของฮีโร่ เฮ้ย หมามาว่ะ ฮีโร่อย่างโหด สบายสบาย อัพคนดีกว่า
Have that thee! Charge!
น่าจะยังสบายสบายอยู่นะ
Freedom!
อย่าพึ่งเลย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ยังไหว ยังไหว จริงๆ ถ้าอัพเวทเลเวลสามน่าจะโหดกว่านี้ โอเค ฮีโร่เลเวลห้า อุ้ย ยักษ์มา ยักษ์มา ดี แยกฝั่งละตัว ตัวฮิวก็มา สงสัยเวลสามต้องมาแล้วแหละ
Reinforce!
Dodge this!
ฮีโร่เราไหวไหมเนี่ย อุ้ยเอาแล้วสิ เอาแล้วสิ เอาแล้วสิ อีกทีนึง โอเค โห ยังรอด ใส่ธนูต้องมาเพิ่มมาแหละ
Freedom!
โห ข้างล่างโหดมาก
Bullseye!
เวทเวลสามต้องมา สุดแรง แรงมาก แรงมาก แม้แต่ตัวฮิวยังต้องยอม อ้าว เอาละ เอาละ เอาละ
Dodge this!
ตัวอะไรอะ บริแกนคืออะไร เดินปกติ average speed medium armor กันต้องใช้เวท เนี่ยก็เวทเวลสามละ โอเค ลองยิงสิ โอ้ย สบาย เราอัพเวทเวลสามมาแล้ว
I put a spell on you.
ไร้เทียมทานทีนี้ ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย เริ่มไม่ไหวแล้ววะ
Reinforce!
ยังได้อยู่ เว็บสุดท้ายแล้วครับ อัพคนตรง นี้หน่อย
For honor and glory!
ตังเหลือ ตังเหลือ อัพคนเวลสามมา ยันมัน คือป้อมเวทเราแรงมากตอนเนี้ย แค่นี้เองเหรอครับเนี่ย ยังไม่ต้องถึงมือป้อมระเบิดเลยนะเนี่ย โอ้โห ตัวฮิวอย่างอ่อนเลยทีเนี้ย เจอธนูเลเวลสามไป เรียบร้อย ไม่เสียสักดวง เย้ เฮ้เดี๋ยวดูซิอัพอะไรได้บ้างคราวนี้ อันนี้อะไรครับ อ่า อัปเกรด cost ลดราคาลง ป้อมเวท ก็โอเคนะ ช่วงนี้ใช้ป้อมเวทอยู่ ปึ๊บ แล้วก็อัพคนที่จากป้อมคนอ่ะ ให้ defense เยอะขึ้นนะครับ เกาะเยอะขึ้น โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ด่านนี้มีฮีโร่ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวด่านต่อๆไปอาจจะลองใช้ฮีโร่ตัวอื่นดูนะครับ โอเค งั้นวันนี้ก็น่าจะแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ